โอเค เห็นเนาะชัดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยกับคุณครูเอิร์นเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเสียงวรรณยุกต์ค่ะ เสียงวรรณยุกต์คืออะไร ใครตอบได้บ้าง เราเรียนไปแล้วเนาะ เราเรียนไปแล้วก็คือเสียงพยัญชนะแล้วกับเสียงสระนะคะ เราเรียนไปแล้ว ส่วนเสียงวรรณยุกต์เรายังไม่เรียนเนาะ เรามารู้จักกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยกัน เสียงวรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายอย่างหนึ่งที่จำแนกความหมายของคำ เป็นยังไงเรามาดูกัน เสียงวรรณยุกต์ก็จะแบ่งออกเป็น 5 เสียงด้วยกัน ก็จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา มี 5 เสียงนะคะ ส่วนวรรณยุกต์ก็จะแบ่งออกเป็น 4 รูป รูปสามัญไม่มีนะคะ ไม่มีรูป รูปเอกก็ไม้โท ไม่เอกแบบนี้นะคะ ไม้โท อย่างนี้นะคะ ไม้ตรี ไม้จัตวา ในรูปจัตวาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะคะว่า เราจะใช้รูปทั้ง 4 รูปเนี่ยยังไง ทั้ง 5 เสียงนี้ยังไง อย่างเช่นครูเอิร์นจะให้คำว่าปา เดี๋ยวออกไปก่อนเนาะ ปา คำว่าปา ห้าคำ ให้คำว่าปาห้า ครูขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเขียนลงข้างล่างดีกว่านะคะ ปา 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 และปา เขียนลงข้างล่างนะ ปา นี่คือเสียงสามัญ ปาคำแรก ปาคำที่สองครูจะให้เสียงเอก เสียงเอกก็คือในรูปของไม้เอกนั่นเองเนาะ เติมลงไป มีความหมายขึ้นไหม ปา แล้วก็มาป่า แล้วก็เติมเสียงโท รูปโทเนาะ เสียงโท รูปตรี เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวา เริ่มมีความหมายแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะพาอ่าน ปาคำที่หนึ่งมีความหมายว่าอะไร อ๋อ ปาของออกไปไงคะลูก ปาของออกไป หมายถึงการปานั่นแหละเอาปาของออกไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย คำที่สองคำว่าป่า ป่าหมายถึงอะไร ป่าก็หมายถึงที่ที่มีต้นไม้ที่ที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ เราเรียกว่าป่าเนาะ มีต้นไม้เยอะๆ ต้นไม้ครูสวยมาก <laughs> ต่อมาเติมไม้โท เสียงโท ไม้โท ป้า ป้าคือใคร ป้าก็คือพี่สาวของแม่หรือพ่อ พี่สาวของแม่ หรือพ่อนั่นเองนะคะ ตัวหนังสือสวยมาก <laughs> ป้า คำที่ เท่าไหร่ 1 2 3 4 ป้า ไม่ตีป้า ป้าคือใคร ป้าก็คือพ่อ ที่เราเรียกชอบเรียกว่าป้าป้า นี่แหละป้า และสุดท้ายป๋า ป๋าก็เรียกพ่อได้เหมือนกันนะคะสองคำนี้สามารถเรียกพ่อได้เหมือนกัน แต่ป๋าตัวนี้หมายถึงอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ก็หมายถึงคนที่มีตังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยป๋าป๋าหน่อยอะไรเงี้ย โอ๊ย คนนี้ซื้อกระเป๋าให้ครูเอิญตั้ง10,000แน่ ป๋าจังเลยอะไรประมาณเนี้ยหมายถึงแบบคนที่ ใจใหญ่หน่อยใจใจหน่อยป๋าป๋าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม พอเราใส่วรรณยุกต์เข้าไปความหมายเปลี่ยนไหมคะเปลี่ยนค่ะ ปาป่าป้าป้าป่า เห็นไหม วรรณยุกต์มันดีอย่างนี้ได้เองพิเศษมากนะคะแต่ละคำก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปนี่แหละค่ะเป็นความพิเศษของวรรณยุกต์นะคะ เราก็ต้องใช้ให้ถูกต้องเนาะถ้าใช้ไม่ถูกต้อง ความหมายก็จะเปลี่ยน นะคะ เอาใหม่อ่านพร้อมครูปาป่าป้าป้าป่าอีกรอบค่ะปาป่าป้าป้าป่า ปาป่าป้าป้าป่า ปาหมายถึงปาของออกไป ป่าหมายถึงป่าไม้ที่มีป่าเยอะๆมีต้นไม้เยอะๆป่าเนาะ ป้าก็หมายถึงพี่สาวของแม่หรือพ่อ ป้าต่อไปป้าก็หมายถึงพ่อป้าป๋าอะไรอย่างงี้นะคะ ป้าแล้วก็ป๋าป๋าก็หมายถึงพ่อหรือคนที่ใจ ใจถึงเนาะ ใจถึง หมายถึงคนใจถึงเห็นไหมความหมาย แตกต่างกันออกไป ต่อมา ครูจะถามพวกหนูนะคะว่า พวกหนู รู้จัก แป๊บนึงนะคะ รอครูแป๊บนึงนะคะ ครูหานี่อยู่ค่ะ ไม่ยากเนาะเสียงวรรณยุกต์ง่ายนิดเดียว มีแค่5เสียง มี4รูปด้วยกัน เสียงที่ไม่มีรูปโดดๆเลย อย่างเช่นคำว่าปา ปออาปาเนี่ย มันก็จะไม่มีรูปเนาะ เราก็ไม่ต้องใส่รูปอะไร แต่ถ้าคำว่าป่ามีแน่นอน ป่ารูปอะไรล่ะคะ ป่า รูปอะไร ไม้เอก ป่า ไม้โทก็ป้า ไม้ตีป้า ไม้จัตวาป่า ปาป่าป้าป้าป่า ง่ายนิดเดียวเลย ต่อมา ครูจะให้นักเรียนนะคะ ออกเสียงพยัญชนะที่เป็นอักษรกลาง ออกเสียงพยัญชนะที่เป็นอักษรกลาง ครูจะถามว่าเรารู้จักอักษรกลางหรือไม่ ใครจำไม่ได้ ครูให้ร้องเพลงไปแล้วนะคะ อักษรกลาง โอ้ อักษรกลาง อักษรกลางนั้นมีกี่ตัว อักษรกลางนั้นมีถูกไหมถูกไหม โอ้ อักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว อักษรกลางนั้นมี9ตัวนะคะ เด็กๆทุกคน อักษรกลางนั้นมี9ตัว เดี๋ยวอักษรกลาง มี9ตัว อักษรกลางนั้นมี9ตัว มีกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า ดอชดา ตอปะตัก บอใบไม้ ปอป่า และออ่าง ยากไหมอ่ะ มี9ตัวไหมนับสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อักษรกลางนั้นมี9ตัว โอเค ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ่ง จำได้ไหม จำได้ไหม ต้องจำได้แน่นอน โอ้ อักษรกลาง อักษรกลางนั้นมี9ตัว ไก่จิกเด็กตาย เด็กตาย บนปากโอ่ง ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียว นี่คืออักษรกลาง ครูจะให้ทำอะไร รู้ไหมคะ ครูจะให้ออกเสียงพยัญชนะอักษรกลาง โดยใส่เสียงวรรณยุกต์เข้าไป Wannayukt ก็มีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียง เราต้องใส่ทั้งหมดทั้ง 5 เสียงเลย มาดูตัวแรกกอไก่ ยกตัวอย่างนะกอไก่ เขาเขียนไว้เลยเนาะ เขียนกากอ อากา ตามด้วยสระอานะลูกนะครูลืมบอก เราจะเอาสระอาทุกวรรณยุกต์นะคะ ทุกพยัญชนะ ครูพูดผิดทุกพยัญชนะ กาเราก็ตั้งเลยกา กากี่ตัว5ตัว เพราะมี5เสียงแล้ว1 2 3 4 5ตั้งไว้เลย5 เสียง1 2 3 4 5จากนั้นเติมเสียงเข้าไป กาเป็นเสียงสามัญไม่ต้องเติมเอาไว้เฉยๆกาเสียงเอกเติมในรูปของไม้เอกค่ะ บนพยัญชนะนะคะ ต่อมาเติมไม้โท ต่อมาเติมไม้ตรี ต่อมาเติมไม้จัตวา แล้วออกเสียงให้ครูฟังดังๆค่ะ กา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  อีกรอบค่ะ กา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  อีกรอบค่ะ กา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  อีกรอบค่ะ กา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  เก่งมากค่ะ จากนั้นเรามาดูจอจาน เราก็เขียนใส่สมุดอย่างนี้นะลูกนะ จอจาน5ตัวเลย ถ้าเรายังไม่คล่องนะ จอจานใส่สระอา5ตัว 5ตัว อย่างนี้ แล้วก็เติมเสียงวรรณยุกต์เข้าไป เสียงแรกเป็นเสียงสามัญไม่ต้องเติม ตัวที่2เสียงเอกเติมไม้เอกบนพยัญชนะ ต่อมาตัวที่3เติมไม้โท ต่อมาตัวที่4เติมไม้ตรี และต่อมาตัวที่5จัตวา แล้วอ่านให้ครูฟังค่ะทุกคน เริ่ม จาจ่าจ้าจ้าจ๋า อีกรอบค่ะ จาจ่าจ้าจ้าจ๋า อีกรอบค่ะ เก่งมากค่ะ ครูจะให้งานแล้วนะคะ ครูยกตัวอย่างไปแค่2ตัว กอไก่กับจอจาน ไก่กับจิกนะคะ กอไก่กับจอจานครูจะยกตัวอย่าง แต่มันจะเหลือดอเด็กตอเต่าดอชดาตอประตักบอใบไม้ปอปลาออะ ให้เราเขียนใส่ สมุดตัวเองนะคะ อันที่ครูยกตัวอย่างก็ต้องเขียนด้วยนะ เขียนหมดเลย อักษรกลางเขียนทั้งหมดเลย ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนปากโอ่ง ดอชฎาตอปตักเนาะเดี๋ยวครูจะยกเว้นให้ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะมันไม่ค่อยใช้ไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่กับวรรณยุกต์นะ เราไม่ต้องเขียนอ่ะสองตัวนี้ไม่ต้องเขียน ให้เราเขียนกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าบอใบไม้ปอปลาออ่าง ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งแค่นี้นะคะ โอเคแล้วก็ใส่เสียงใส่เสียงวรรณยุกต์ให้มันนะคะ ให้ครบ ทั้ง7ตัวที่จริงมี9ตัว เดี๋ยวให้7ตัวก็พอเนาะ จากนั้น ส่งคุณครู ในช่องทาง LINE นะคะ ส่งทาง LINE เหมือนเดิมโดยการเขียนแล้วให้อัดวิดีโออ่านให้ครูฟัง ตั้งแต่กาจนถึงอา อัดให้ครูฟัง นะคะแล้วก็อ่านอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติว่าไททันอ่านให้ครูฟัง iPhone อ่านให้ครูฟังก็ต้องบอกว่า สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอ่านเสียงวรรณยุกต์ โดยการออกเสียงพยัญชนะ ที่เป็นอักษรกลางนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะมาเลยตัวแรกก็กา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 ตัวที่สองหนูก็มาเลยจาจ๋าจ้าจ้าจ๋าต่อไปก็ดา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 อย่างนี้นะคะจนถึงออ่างเนาะนี่คือการบ้านนะคะให้ทุกคนหัดอ่านแล้วก็ส่งครู ช่องทางไลน์เหมือนเดิมนะคะส่งภายในวันนี้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ครูเอิญก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ